สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young@Heart Show นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนไม่มีใครอยากแก่ค่ะ เราเคยคุยกันแล้วเรื่องของการต้านแก่นะคะว่าคำจำกัดความของคำว่าแก่คืออะไร วันนี้จะชวนคุยกันเรื่องของเคล็ดลับค่ะในการต้านแก่หรือชะลอความแก่ของเรานะคะ วันนี้พูดคุยกันค่ะกับพี่หมออ้อมแพทย์หญิงกอบกาญจน์ ชุณหสวัสดิกุล แพทย์เวชศาสตร์ป้องกันและผู้บริหารฝ่ายพัฒนาธุรกิจ บริษัทโรงพยาบาลวิมุต โฮลดิ้งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราคุยกันต่อดีกว่านะคะเรื่องของการต้านแก่เห็นพี่หมอบอกว่ามีเคล็ดลับมาฝากกันด้วย
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีchecklist 6 ด้าน
อือหือ
ต้านแก่คุณก็ต้องเช็ค 6 ด้าน ข้อแรกก็คือกินดีกินดีก็คือกินให้balance
ค่ะ
กินไม่เกินแล้วก็กินไม่ขาด
อ๋อ
บางคนอดมากเกินไปก็น่าแก่นะ
อืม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 
เกิดภาวะ starvation หรือบางคนแบบ
ค่ะ
detox มากเกินไป <laughs> อะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็ต้องกินดีให้balance ให้มันมีน้ำมีนวลมีกล้ามเนื้อที่ดีอ่ะ
ค่ะ อ่า
exercise
อือหือ
คนที่แบบอยากมีอายุยืน เพราะสมรรถนะร่างกายเราจะเห็นได้จากการออกกำลังซึ่งออกกำลังมี
อืมอือหือ
5 ด้าน คือ 1 weight
ค่ะ
training ต้อง maintain กล้ามเนื้อ
ค่ะ
ไม่ให้กล้ามเนื้อแบบเสื่อมสลายลงไป
อืม
2 คืออะไร ก็คือ cardio
ค่ะ
เลือดฝาดไหลเวียน เวลาถ้าเราออก cardio อ่ะ
ให้เลือดลมไหลเวียน
เราก็จะเห็นว่าเลือดลมไหลเวียนขึ้นอ่ะมาที่
อ่า
flexibility คือยืดหยุ่น
พวกโยคะอะไรอย่างงี้
โยคะพิลาทิส เพราะว่าพออ่อนแก่ตัวลงเขาเรียกยึดติดตึงแข็ง
ค่ะ เส้นตึง
<laughs> มันจะแข็งไปหมด ยืดหยุ่น อันนี้จะช่วยได้
ค่ะ
ถัดไป balance
อ๋อ balance
การทรงตัว
ค่ะ
เวลาถ้าสูงอายุไปต้องล้มให้เป็น ถ้าล้มไม่เป็นปุ๊บกระดูกหัก
อืม
มีอะไรยาก
อืมจริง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 ค่ะ
<laughs> และอีกอันหนึ่งคือ agility คือความไว ความไวของสมอง ฝึกปุ๊บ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  เช่น น้องแอนชอบต่อยมวยพี่รู้
อ่าใช่
แล้วก็ต่อยมวยเดี๋ยวนี้มันก็จะมีเกมเลข 1 2 3 4 5 แล้วมันก็จะมีโผล่เป็น
ค่ะให้เราทุบหัวเหมือนทุบหัวขนมไอ้ตุ๊กตา
ก็แบบตึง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 อย่างเงี้ยก็เป็น
ค่ะ
agility อย่างหนึ่งคือฝึกความไวของสมอง ให้ฟึบฟึบฟึบตัดสินใจรวดเร็ว
อืม
เพราะว่าพอสูงอายุอะบางทีคิดช้าตัดสินใจช้าคนสูงอายุอะค่ะ
ช้า โอ้
ชอบมาถามว่า เอ๊ะ และคนไม่อยากแก่ชอบมาถามว่าออกกำลังกายแบบไหนดีคุณหมอ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะต้องการโฟกัสอะไร
อืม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 
ออกกำลังกายมันก็มีbenefit 5 อย่างแต่ถ้าเอาจริงๆก็คือควรทำทั้งผสมผสมกันทั้ง 5 เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
แต่เอาให้เป็น routine ก็คือเป็นกิจวัตรสม่ำเสมอ
อือหือ อือหือ อือหือค่ะก็เมื่อกี้พี่หมอบอกแล้วว่าการกินละการออกกำลังกาย
ก็จะทำให้ร่างกายคุณดี กินออกกำลังนอน
นอน
ใช่ค่ะ นอนดีมีคุณภาพ
บางคนบอกว่าฉันก็นอน8 ชั่วโมงแต่ฉันนอนเริ่มนอนตีหนึ่ง
อันนั้นก็ไม่ดี เพราะตามหลักการแพทย์แผนจีนเนาะ
ไม่ดี
เวลาของตับซึ่งเป็นอวัยวะที่ฟื้นฟูร่างกายได้ทั้งระบบฮอร์โมน
ค่ะ
ระบบเมตาบอลิซึมของร่างกายทำงานได้ดีตอน4ทุ่มถึงตีสองเป็นเวลาที่อวัยวะได้พักผ่อน
ต่อมาคือ
อ่า เริ่มเข้าสังคมละ
โอ้
เริ่มเข้าสังคมก็คือก็ต้องไม่เครียด
ไม่เครียดนะคะ
และมีสังคมเขาเรียก relationship ความสัมพันธ์ที่ดี
อืมบางคนเป็นคนเก็บตัว
ค่ะ
introvert ไงพี่หมอ
คือ introvert กับการไม่เข้าสังคมนี่ก็ไม่เหมือนกันนะ
อืมอืมอืม
anti social กับ introvert เนี่ยไม่เหมือนกันค่ะ
อืม
คือการที่เวลาคนเราจะแก่หรือจะไม่แก่เนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเข้าหรือไม่เข้าสังคมแต่ความเครียด
อืม
ความเครียดที่แบบบางทีเก็บตัวอยู่คนเดียว ความเครียดยึดติดไม่ได้มีสัมพันธ์ที่ดีอะ
อืม
กับคนในครอบครัวหรือสังคมเนี่ย
ค่ะ
ในศาสตร์ของ longevity อะค่ะมันก็ส่งผลต่อการมีอายุยืนยาวด้วยเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะอ่าฮะ
ใช่ค่ะก็มีงานวิจัยหลายวิจัยที่บ่งบอกว่าคนที่มีความสุขอะคือคนที่มีความสัมพันธ์
อืม
ที่ดี ความ
กับคนรอบข้าง
ใช่ค่ะความสัมพันธ์ที่ดีนั่นก็คือคุณรู้จักสมดุลน่ะ balance เช่นไม่ยึดติดกับบางคนมากเกินไปแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ละเลย
อืม
บางคนมากเกินไปและสุดท้ายคือ
ค่ะ
detoxification คือไม่เอาสารที่ทำให้เกิดพิษในร่างกายเข้าร่างกายมากเกินไปเช่นบุหรี่กับสุราเพราะบุหรี่ก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงของความแก่
อืม ค่ะนะคะแล้วก็เสี่ยงกับโรคภัยต่างๆด้วย
ใช่แล้วมะเร็งปอดหรือโรคความเสื่อมเรื่อง ปอดเป็นพังผืด COPD ก็ว่ากันไปอันนี้คือเรื่องของบุหรี่
อือฮึอือฮึ อือฮึ
ถัดไปก็คือเหล้าสุราการดื่มที่แบบมากกว่า
ค่ะ
social drink แบบวันละดื่ม2ดื่มบางคนแค่โซเชียลไม่เป็นไรแต่ถ้ามันมากเกินไปตับก็เกิดตับอักเสบตับแข็งเป็นพังผืดก็ส่งขึ้นไปถึงระบบเมตาบอลิซึมอะค่ะระบบการเผาผลาญ
อืม อืม ค่ะ
ก็ไปที่เทโลเมียร์ที่แก่ ลงได้เหมือนกัน
โอ้ อันทีนี้เรากลับมาสรุปกันเมื่อกี้เราคุยกันถึง6 pillar ในการดูแลตัวเองต้านแก่ที่คุณหมอบอกไว้นะคะหนึ่งก็คือการกินให้ดีนอนให้ดีออกกำลังกายนะแล้วก็การ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีเขาเรียกว่าสัมพันธ์ในครอบครัวและเพื่อนนะคะ
อ่า ค่ะ อือฮึแล้วก็งดบุหรี่
ใช่แล้วก็ไม่เครียด
ไม่เครียดนะงดบุหรี่อันนี้หมายถึงว่างดเหล้าของไม่ดีด้วยนะคะอันนี้คือการดูแลตัวเองทั้งหมดที่เราควรจะดูแลจะได้ไม่แก่กัน
ใช่ ใช่เหล้าและบุหรี่ ใช่ค่ะ
อือฮึค่ะส่วนวันนี้ขอบคุณพี่หมอมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ